ให้โชคเฮาบ่ว่าซั่น
อื
อันพ่อ
มเฉพาะเลขบ้านออก
รถเพิ่นมาฮอดก่อนเพิ่นสิเข้ามาฮอดบ้านนี่
จ้า
อันแม่อุทัยเทวีฮ้องออกออกว่าซั่น อ้าบ่แม่นเลขบ้านเพิ่นสิออกติบัดนี้เพิ่นสิได้โชคแล้ว
อืม
ก็เลยวาจั่งซี้ก็เว้ากัน
เลขบ้านตัวใดกว่า
93
บอมันเลขสามตัวสองตัว
สองตัว
93
แม่น
แม่นออกเล่าสองเที่ยแล้ว 39
ก็เลยว่าลองซื้อไว้เบิ่งตัวละ5 บาทก็นะ
อืมซื้อหน่อยค่ะ
ซื้อดูแล้วมันบ่ออกจักเที่ยแต่กี้ซื้อฮอดลอตเตอรี่เทื่อละ2-3ใบเนาะ ฝันดูๆเห็นไหม
อืม อืม
อันบัดนี้กลางคืนมาแม่กลางคืนฝันว่ารถเก๋งเฮามีสองคันแม่ก็เอาคันหนึ่งจอยเอาคันหนึ่งได้ผู้ละ5 บาท
อืมรถเก๋งทะเบียนหยัง
เลขบ้าน บ่มีทะเบียนมันสิออกตัวเก่าตัวนั้นจอดไว้หน้าบ้านเลย
อ๋อ
สองคัน แล้วจังไดมันสิออกตัวเก่าเลยจอย เอาบ่ต้องเอาหลายเอา5
อืม
บาทคือเก่าเลย
อุ้ยซื้อหน่อยข้างในนะตัวละ5 บาทเลขเล่านะอ
แม่นื
มอ
เอาก็เห็นมามันบ่ออกดูเลยแม่น
อกสองรอบเลย 39 93
ก็เลยว่าโอ้ยถ้าเพิ่นให้โชคอีหลี ถ้ามื้ออื่นฮ้องอีกทื่นเลยเด้อเฮา39คือเก่า
อ๋ออันแม่เทวีอยู่บ้านหลังนี้มันห้องออกออกก็เลยว่าเลขบ้านจะออกเลยพากันซื้อโอ้ถูกเลขโดยที่ไม่ได้ฝันเข้าใจแล้ว
เมื่อวานนี่ก็ฮ้อง แม่น แม่นเออไปหาไสบ่เห็น หาเบิ่งไสก็บ่เห็น
เลขบ้าน93ออก39เลขล่างสอง
เป็นได ไม่ใช่เหรียญเคลียร์หาหอดน้ำเหงากู
อืมได้ยินแต่เสียงบ่เห็นตัว
มีแต่เสียงบ่เห็นตัว
น้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์หันมาเบิ่ง FC นะลูกมา
หันมาไปดู FC หน่อย
โค้งสุดท้ายตัวใดสิออกลูกมา
สวัสดี FC หน่อยครับ
สวัสดีครับก่อนเอาวางก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี FC
FC นั่งดีๆทำดีๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC จะออกตัวไหนโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยงวดวันที่1
FC
กุมภาพันธ์จะออกตัวไหนเนาะ
รัฐบาลไทย
รักกระปันใจตัวนี้ครับ
ตัวนี้ครับตัวไหนครับ
ตัวไหน เลขที่จะออก ที่บอกเมื่อคืนตัวไหน เลขอะไร โอ
แม่
้
<laughs> เพิ่นเลอมันกินน้ำอิ่ม มันกินน้ำปั้นอิ่มเพิ่นเลอพี่น้อง กินน้ำแล้วมาบอก FC นะลูกมารัฐบาลไทยจะออกตัวนี้ครับออกตัวไหนครับ
กินอิ่มแล้วคุยกับ FC ก่อนครับ บอกหน่อยเดี๋ยว FC จะซื้อนมให้อีกเยอะๆเลย บอกก่อนมันจะออกตัวไหน
FC มันเจเลย
อะไรนะ
FC เลย
FC ซื้อเลย
ซื้อเลยตัวไหนครับ
ซื้อเลยแล้วให้ซื้อตัวไหนล่ะ
ให้ที่
ซื้อตัวไหนซื้อเลขอะไร
บอก FC ซื้อเลย มันรัฐบาลไทยจะออกตัวนี้ครับ ซื้อเลย FC ตัวไหนล่ะ
ตัวไหนครับ
เพิ่นบอกทั้งไทยทั้งลาวเด้อพี่น้อง
ตัวไหนครับ
เลขอะไรล่ะ
เลขหนึ่งกับเลขสอง
ไม่ได้ยินบ่พี่น้อง ได้ยินคือข่อยว่าเต็มหูข่อยเลยเนี่ยเลข1กับเลข2แม่นบ่อาได้ยินบ่
ได้ยิน
กับเลขสาม
เอา ทำไมไปเยอะจัง
เลข1กับเลข2กับเลข3เอาตัวไหนแน่ เลข1กับเลข2
เลขหนึ่งกับเลขสอง เลขสาม
แน่เลย1 2 3เรามาขึ้นนี่เพิ่นบอกตัวใด
8965
บ่ค่ะ
อาจอยอาจอย
7 8 9 4
อาจอยเอาไหม8965
เพิ่นบอกแบบ8965บอก4ตัว
บอกสี่ตัวคือเก่าบอกสี่ตัวคือเก่า
แต่ว่าหันเพิ่นบอกเลข1 กับเลข2เนาะ
แม่น
แล้วเพิ่นว่ามีเลข3พร้อม เดี๋ยวหนูเขียนก่อนเพิ่นให้เพิ่นซี้ก่อน เพิ่นสิซี้ตัวใด
ตัวเก่า FC ที่มารอบแรกจะออกไหม14ก็เลยที่พูด นั่นแต่ว่า บาง2-3 มื้อฝันว่ามากับน้องนุ่นสองคนล่ะบัดนี้หลานชายเพิ่นเลยว่า
จ้า
เอ้า น้า เอาเลขธูปลงมาแม่ FC เพิ่นมาทายแล้วนี่ว่าซั่น บัดไปนั่งอยู่บ้านเลขที่20แหม
อืม
คือว่าฝันแต่งวดว่างหันแหมเนาะ
เนาะ
<laughs>
ไปนั่งตั้งกล้องอยู่อันปูสาดนั่งอยู่เดินดินแหม
บ่
แม่นตัวเก่าเป็น14เนาะ แต่แรกๆแม่นรอบแรก14ตัวเดียว
14บ่ แล้วสรุปได้นี่แล้วเนาะ
มันจะออกไหมจะถูกไหม
มันจะถูกครับ
จะโกหกยาก
จะถูกครับ
เดี๋ยวก็หกจ้า
มา น้องคอปเตอร์
8 9
มาสิ FC นะลูกมา
6 8 9 4 8 9 4
896 894
เออ
ทำไมมั่วจังล่ะทีนี้
นี่เขาก็บอกอยู่ดิ896 894นี่เขาก็บอกอยู่896ด้วยล่ะ
9 4
มี 896มี894พร้อมติ
เขาก็บอก
อาจารย์
เดี๋ยวชี้ดู
เอา 894 นำ
ไปดูของพี่นุชนะ ไปดูอันไหนจะออกอันไหนจะถูกไปดูใกล้ๆ
เอาออกสี่ของแม่ได้ก็ได้ของเขียนให้แม่
ตัวใดสิออกลูกเร็วสิ อาจารย์
เอาน้ำวางก่อน
สี่ให้แน่ตัวใดสิออก
เอาแม่ย่าวางก่อน
สี่ให้แน่ตัวใดสิออก894พี่น้อง
ดูดีๆ
ออกแท้มันบ่ 894
โอเคไหมเนี่ย โอเคไหม
โอเคครับ
อย่าโกหก FC นะ
ตัวไหนชี้ใหม่ด้วย
ชี้อีกรอบอีกรอบหนึ่งย่ำเลย
ชี้ให้ย่าดูหน่อยเอาให้ย่าดูหน่อยย่ายังไม่เห็นเลย
เอา นั่น เอา นั่น ย่ำอยู่แต่894
มันถูกไหม
ถูกไหมถูกไหม
ทั้งหมดเท่าไหร่
เท้า
หมด สุดแก้ว
เดี๋ยวนะยายมีไข่หมกยังบอก
นี่
เอาชานมไข่มุกหวานหน่อยนึง
อันนี้ยังไม่เสียเอาอีกอยู่นี่ 894
อาทิตย์มันจะ
มันสี่ตัว894เนาะ
แม่น
12คนไปสี่คนเอามือไปสี่สองตัวกับ14
อันนี้
ออกเป็นว่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์
จะออกไหมเอาดูก่อนเดี๋ยวย่าปิดให้
จะออกครับ
ดูดีๆ
เป็นสี่วนเด้อพี่น้อง
เอาแค่อันเดียวไหนคู่ไหน
เอาคู่ไหนเอาคู่ไหนคู่ไหนออก
คู่ไหน
คู่ไหน
ดูตรงนี้นี่นี่ดูตรงนี้
ออก
นี่นี่ทางนี้มีไหม
มันไม่เลขหนึ่ง
มีเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งแล้วเลขอะไรจะตามมา
เอา
เลขสองก็เลขสาม
ปั้นนะคะไข่มุกน้ำ
เลขสี่
เอาปั้นแม่นค่ะ
เลขห้า
ค่ะ
เลขหก
โอ้
เลข
ย
แม่นี่อาจารย์อย่าว่าหลายปานนั้นเอาเลขสี่
เลขแปด เลขเก้า
หลายตัวเนาะ จะได้กินนมเปรี้ยวไหมเนี่ยบอกหลายตัวขนาดนี้
จะได้กินไหมนมเปรี้ยว
จะได้กินไหมนมเปรี้ยวเนี่ย
นมเจ้าครับ
กินนมเปรี้ยวครับแล้วอาจารย์ก็ชี้ให้ตัวเดียวเด้ออาจารย์มาชี้ให้ตัวเดียวมา
ไหนเอาแค่อันเดียวพอไม่เอาเยอะ
เอาอันเดียวเอาแค่วงเดียวเอาอันไหนวางก่อน วางก่อน
เอาตัวเดียวตัวเดียว
ครับเลขหนึ่งครับเลขสี่เลขหนึ่งครับเลขแปด เลขหก
เลขหนึ่งเลขแปดเลขหกเดี๋ยว
อ้าวพี่น้อง <laughs> โอ้ย FC ข่อยสิกล้าลงทุนนำบ่เนาะคือบอกหลายโตแท้เนาะอาจารย์
สรุปจะออกไหมเนี่ย
เอาตัวที่จะออก
เอาตัวที่จะออกแน่ๆเลย
เลขที่จะออกอ่ะ
บอกหลายตัวมันไม่ได้กินนม
ราง
แต่ว่า
เปรี้ยวนะ
วัลที่หนึ่งเลขที่จะออก
เพิ่นสี่อยู่แต่แปด เพิ่นสี่อยู่แต่894เนาะ เมื่อวานนึงบ่ได้อาเพิ่นบอก8965นี่อา
มันขึ้น
อ๋อบอกมันขึ้น
อืม
8965มันมื้อนี้มันมีฮอด 94อาจารย์ให้ FC โชคดีนำเด้อ
หันหน้าไปมองให้ FC โชคดีไหมครับ โชคดี
โชคดีครับ
โชคดีครับโชคดีตัวไหนก็ไม่ย้ำเนาะ
ตัวไหนล่ะ
เนี่ยมันจะว่าได้
เออเดี๋ยวย่าแกะให้ตัวไหนบอก FC ก่อน
บอก FC ครับ
ก็บอกนั่นแหละตัวที่จะออกเลขอะไร
แต่ว่าเราตั้งกล้องที่แรกมันบอก12เนาะ
เนาะ
12นะพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะแนวทางของน้องคอปเตอร์นะคะ
กินนมเพื่อ ฉันจุดใจ นะ ที่ฉันจุดใจ
เพิ่นบอก 4ตัวบอกมือขึ้นนี่ 8965นะคะตัดให้
อะไร
ที่ฉันจุดใจ
896 965แล้วบอกอีตะกี้นะ894นะคะ ให้เพิ่นซี่เพิ่นก็ซี่ไปวนไปวนมาอยู่94ตัดให้2ตัว 89 96 65 94นะคะก็มี
โอ้
จักเพิ่นสิซื้อตัวใดจังสิถูก
12อีก บอกหลายตัวแท้อาจารย์อาจารย์เอาแท้ๆตัวมันจะออกหางเดียวโคโลกันนะ
บอกหลายตัวหลาย
กิน เม็ดกระถิน